สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมจอมช่องจอมอินเบลเยียมอีกครั้งนะครับ ซึ่งคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาชมภาพบรรยากาศของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ซึ่งได้ไปร้องเพลงที่ลาดกระบังนะครับ ซึ่งทางช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้โพสต์คลิปนี้เอาไว้นะครับ เมื่อ 2 เดือนที่ผ่านมา แล้วก็ได้ระบุไว้ว่าเป็นภาพที่สุดตื้นตันใจนะครับ เพราะว่ามีทะเลดาวนับหมื่นดวงเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมภาพบรรยากาศย้อนหลังนะครับ พร้อมๆกันนะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นภาพบรรยากาศที่น่าประทับใจอีกที่หนึ่งเลยของปีที่ผ่านมานะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศพร้อมกันเลยครับ
นะครับนี่มาแสดงที่นี่วันนี้ลาดกระบังนะครับ ขอทุกคนเลยนะฮะขอทุกคนนะครับขอความร่วมมือเลยนะฮะ
โอ้เนี่ยขอบคุณ
ขอคนละหนึ่งดวงนะคะเด้อ
นะครับ FC สาวน้อย FC อุ๋งอิงนะครับเนี่ยไฟมืดๆนะฮะปิดไฟมืดนะฮะเอาให้จบเพลงเลยเด้อพี่น้องครับเอาให้
คนก็ยังแน่นเหมือนเดิมครับ ทุกที่เลยคนเยอะจริงๆ
ขอบคุณค่ะแม่
จบเพลงนะครับ เรามาสร้างบริษัทด้วยกันนะครับ วันนี้คนเยอะมาก
ที่ตลาดฉลองกรุงวันนี้นะครับ
ที่ตลาดฉลองกรุงนะครับขอความร่วมมือนะฮะเปิดแฟลชขึ้นมาครับจับโทรศัพท์เปิดแฟลชขึ้นมาครับ
น่าจะเป็นภาพแบบที่สวยงาม
กับผลงานหยิบยื่นของผลงานเพลง
มากๆภาพหนึ่งเลยครับ
ผู้ชายคนแรกอุ๋งอิงเป็นผู้ห้องครับเอ้า สายไปด้วยกันครับ เป็นภาพที่สวยงามอีกครั้งคืนครับ สายไปเรื่อยๆครับจนจบเพลงครับ ขอให้ทุกท่านรับรวยๆครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
อ๋อ เพลงนี้ก็เป็นแบบเพลงสไตล์แบบลูกทุ่งอินดี้นะครับ
วันนี้เรามาสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกันครับ
เดี๋ยวลองมาฟังเสียงร้องของน้องอุ๋งอิ๋งร้องแบบสไตล์แบบนี้ดูครับ
อายคือผู้ชายคนแรกที่ให้กำลังใจอยู่ ถ้าบ่มีอายบ่ฮู้สิเป็นจังใด
โอ้ เป็นภาพที่แบบสวยงามมากๆเลยครับ
อายคือผู้ชายคนแรกที่ทำให้เหงาในหัวใจ เมื่อยามห่างไกลหัวใจยังคงคำนึง ยามน้องหลับตาลง ภาพยังคงติดตาบ่ลืม บางครั้งต้องเหงาเศร้าซึม
น้องร้องแบบสไตล์แนวนี้ก็เพราะไปอีกแบบนะครับ เพราะว่าครั้งแรกเลยที่ผมแบบได้ยินเสียงน้องร้องเพลงแบบสไตล์ลูกทุ่งอินดี้ เพราะว่าที่ผ่านมาก็คือแบบน้องร้องแบบสไตล์หมอลำบ้างใช่ไหมครับ ก็ยังไม่เคยฟัง ซึ่งเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าน้องร้องได้ดี
พอคิดถึงอายยามความเหงาบาดัง
สวยงามมากครับ
นางกอดเขาห้องไห้ใจห่างกันเพียงใดน้องยังบ่ลืมพร้อมกันนะจ๊ะต้องห่างกันไกลบ่ทางหัวใจน้องอยู่กับอาย จะเหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้องนา นับแต่วันที่จากอายมาฝากกับฟ้าส่งใจไปเคียงข้าง รักบ่มีวันจางผู้ชายคนแร
เป็นบรรยากาศที่แบบสวยงาม แล้วก็แบบน่าจดจำจริงๆนะ
ก
สาวน้อยเสียงดังๆเลยครับ
ครับ
เป็นภาพที่สวยงามมากครับในค่ำคืนนี้ครับ บนเวทีขนลุกเลยครับตอนนี้ครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะเด้อลาฮักพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนเด้อจ้า ยามน้องหลับตาลงภาพยังคงติดตาบ่ลืม บางครั้งต้องเหงาเศร้าซึมบ่คิดถึงอาย ยามความเหงาประดัง นั่งกอดเขาห้องไห้ ไกลห่าง
เพราะไปอีกแบบครับ
ใดน้องยังบ่ลืมอีกรอบจ้า
ร้องสไตล์แบบนี้
ห่างกันไกลบ่ทางหัวใจน้องอยู่กับอาย จะเหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้องนา นับแต่วันที่จากอายมาฝากกับฟ้าส่งใจไปเคียงข้าง รักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรกอีกรอบหนึ่งจ้า ต้องห่างกันไกลหมดทางหัวใจน้องอยู่กับอาย จะเหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้องนา นับแต่วันที่จากอายมาฝากกับฟ้าส่งใจไปเคียงข้าง รักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรก รักบ่มีวันจาง ผู้ชายคนแรก
สุดยอดมากเลยนะครับ FC สาวน้อยครับ
น้องน่าจะแบบรู้สึกแบบตื้นตันนะครับ เพราะว่าเห็นภาพบรรยากาศแบบ น่าขนลุกมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นภาพที่ส่วนใหญ่เราจะเห็นแบบตามคอนเสิร์ตที่จัดตาม Impact เมืองทองธานีใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ก็คือแบบมาเป็นภาพแบบทะเลดาวที่อยู่กับ อยู่หน้าคอนเสิร์ตของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ถือว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจจริงๆนะครับของวงการหมอลำเนาะ น้องก็น่าจะแบบ
เป็นอะไรที่สุดยอดมากในค่ำคืนนี้เลยนะครับ
ตื้นตัน ตื้นตันใจแล้วก็มีความสุขจริงๆนะครับที่เห็นแบบแฟนคลับรักน้องถึงขนาดนี้
ขอบพระคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงในค่ำคืนนี้ครับ
ไปก ต่อกันแล้วกันจ้า
ก็ถือว่าเป็นภาพที่หาชมได้ยากนะครับ ที่จะเห็นแบบภาพทะเลดาวนับหมื่นดวงอยู่ท่ามกลางวงคอนเสิร์ตของวงหมอลำนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเราจะเห็นตามคอนเสิร์ตของที่เขาจัดใน Impact เมืองทองธานีใช่ไหมครับ แบบซูเปอร์สตาร์แบบดังๆนะครับ เรายังไม่เคยเห็นในวงการหมอลำเลย ซึ่งครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเนาะที่เราได้เห็นนะครับ กับวงการหมอลำที่ทำภาพบรรยากาศแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจอีกภาพหนึ่งนะครับของปีที่ผ่านมา แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งร้องเพลงสไตล์แบบลูกทุ่งอินดี้ก็ถือว่าเพราะเลยนะ ผมให้ผ่านนะครับสำหรับเสียงของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยไม่ว่าจะร้องเพลงแบบไหนสไตล์ไหนก็คือน้องเอาอยู่นะครับ เสียงน้องก็ คือเนื้อเสียงของน้องคือมันเพราะอยู่แล้วอะครับ คือไม่ว่าน้องจะไปร้องเพลงแบบไหนก็คือ เพลงนั้นมันก็เพราะ <laughs> เพราะว่าเสียงน้องเพราะ <laughs> ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะก็คือแบบเนื้อเสียงมันเพราะอะครับ คือแค่เปล่งเสียงออกมา เราก็รู้สึกแบบโอเคแล้วเรารู้สึกเพราะแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ ที่น่าประทับใจของปีที่ผ่านมา ก็เดี๋ยวปีนี้เดี๋ยวเรารอมาชมกันดูนะครับ ว่าจะมีภาพบรรยากาศอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจให้เราได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกๆคนไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ บ๊ายบาย